สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปปล่อย iPhone เนี่ยเลยนะครับ สิบสอง นะ สิบสอง เฉยๆนั่นแหละนี่ iPhone 12 นะครับ นี่ก็ประมาณนี้อ่า สิบสอง นะ ก็คืออ่าเปลี่ยนแค่จอนะครับ จอภาพเปลี่ยนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู Park Service History โอ้โห มันเป็นอย่างโวกล้อง นี่ เปลี่ยนแค่จอนะครับ service แค่จอนะโอเค ทุกอย่างฟังก์ชันสแกนหน้าอะไรก็ได้ปกตินะครับ ในราคาแบบแบบถึกๆอ่าถึกๆเลยแหละเออน้องเขาแซดมาเขาแซดมาแล้วให้ผมไปส่งนะครับอ่าก็คือให้ผมไปส่งนั่นแหละ <laughs> มาเราจะไปส่งแล้วไปดูหน้างานกันเลยว่าจะเขาจะปิดให้ได้หรือเปล่านะครับ ว่าเขาจะปิดจริงไหมหรือว่าอะไรทำไมนะครับอ่าผมว่าเขาก็น่าจะปิดนั่นแหละเออเพราะว่าเขาแซดหาผมตั้งแต่เที่ยงนั่นแหละอ่าแต่ว่าเวลาตัวนี้ก็เป็นเวลาอ่าประมาณหกโมงนะหกโมงครึ่งนี่ก็ประมาณนี้อ่าผมจะไปส่งน้องเขานะอ่าก็ใกล้ๆนะครับ เส้นทางผมจะไปเส้นทางที่อ่าเส้นทางหนองหนองแต่งนะครับ ก็คือเขากำลังซ่อมใหม่นั่นแหละมันจะอาจจะไปยากหน่อยนะครับ มันคุคุคะคะเออกำลังซ่อมทางใหม่นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ Let's go อ่าตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะ บ้านจันทร์สว่างนะครับ เดี๋ยวแผนกล้องนี่บ้านจันทร์สว่างนะครับเขานัดกันที่นี่แหละเออเขาตาม location เลย เออ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอน้องเขามานะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวรอน้องเข้ามานะว่า อ่า เขาจะบอกว่าให้ท่าพุทธนึงนะครับ อ่า ผมก็ท่าดูท่าครับ <laughs> บ่ตามตามรูปเลย สแกนอย่างได้หมดเลย เดี๋ยวให้เบิ่งก็ได้อ่ะเดี๋ยวกวดไปสแกนยังได้หมดเลย ทางมาโคตรยากเลยครับ
รถติด
เออรถรถติดหลายทางก็เปลงใหม่อีก
แรง
สแกนยังได้เบิดเลย
เป็นภาษาอังกฤษนะ
อ๋อ เป็นภาษาภาษาไทยวะโอเค เดี๋ยวปรับภาษาให้
เนี่ยเอ๊ะหาร้านขวด
แม่นแม่นห้าล้านถ้วน อันนี้เงินสดว่ะ เงินสดห้าล้านเลยว่ะ
แม่นล่ะ
แม่
เออ โอเค
นับแล้ว
นับ
นับว่ะ <laughs> ตัวตัวนับไม่เอาเออครับนับนับเองก็ได้อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ปิดไปแล้วนะครับห้าล้านถ้วนนะครับ
นับนับครบแล้ว
iPhone 12 ศูนย์บราซิล หกสิบสี่กิกใช้งานได้ปกติเปลี่ยนแค่จอนะครับนี่ เป็นปึกเลยฮะผมนึกว่าเขาจะโอนมานะครับเขาให้เป็นเงินสดเลยนะอ่าก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาเข้าบัญชีเราก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปหาอะไรอะไรทานอร่อยอร่อยกันนะครับ <laughs> ก็คือเครื่องนี้ผมได้มาในราคาประมาณ สี่ล้านสามแสนนะมันก็แพงอยู่แต่ผมผมปล่อยห้าล้าน โอ้โห ได้กำไรเจ็ดแสนอ่ะเพื่อนๆอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทานอะไรอร่อยๆกันไปกันเลย let's go อันนี้ขายถุงเท่าไหร่
ถุงห้าสิบพันอันนี้ยำยอ อันนี้ยอ อันนี้ยำสลัด
ถุงห้าสิบพันว่ะ
อันนี้ยำยอไม่ละเลือดตัวนี้แหละ
เดี๋ยวเอาถุงหนึงก็ได้
โดยเอายำยอเนาะ
ไม่ไม่มันมียำอย่างมีแต่ยำโยดวะ
เออยำยอกับยำสลัด
โอ้ยำสลัดเอาก็ได้
เอายำสลัดเนาะ
ไม่ไม่
เคยได้ชิมแล้วบ่
บ่บ่
โอ้ ชิมเด้อ
เอาเอามาส่งเครื่องคันนี้ก็เลยเห็นเลย
โอ้เพราะว่าเขาเจ้ามา
เออ
แซ่บมาซื้อมื้อนี้โอ้แซ่บแซ่บ เอาคือบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดอย่างละสิบสิบ
เออ
ละละเลือดตัวนี้ บ่อยากให้มันเหลือนะเฮ็ดแนวละน้อย
เฮ็ดหลายก็เหลือวะดิ
แม่นเอาขอบใจเด้อ
เออเว้ยอันนี้อหย่าง
อันส้มปลาส้มซีน
อ๋อ
ส้มหมูหมดละ
เออ
เอาเฮ็ดส่งกับเจ้า
เออโอเค
เออขอบใจหลายๆ
โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ได้ยำสลัดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปกินยำสลัดด้วยกันที่ห้องนะครับ ข้างนอกไม่น่าจะสะดวกนะครับนะ เจอกันที่ห้องเลยนะครับ ไปกันเลยเลย โอเคนะครับเพื่อนๆมาเรามากินข้าวกันเลยนะครับอ่ะผมจะพาทุกคนมาทานอะไรอร่อยๆนะครับ <laughs> หลังจากผมปิดการขายนะ iPhone 12 นะครับอ่ะก็คือยำเนี่ยอ้าวก็ผมโคเลโคเลแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ เห็นบอโอ้โห อืมยำสลัดนะครับ สุดนะครับ อืม อืม โคตรอร่อยอ่ะ แล้วก็มีต้มไก่นะครับ อืม เออ อื้อหือ สุดอ่ะอืม เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับเนี่ยคือ กิน ชอบมันไม่ถนัดนะอืมต้องแบบนี้แล้วก็ อืม แล้วก็มีข้าวนะครับเพื่อนๆอืม อื้อหือ อื้อหือ สุดแล้วครับ อื้อหือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมไปเอาน้ำจิ้มก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน้ำจิ้มนะครับ นี่ โอ้โหแดงๆเลย <laughs> มาเดี๋ยวจะเทลงนะ ในภาชนะ ปึ๊บ ล้นอ่ะ เออ มันล้นอ่ะ นี่ อ่า โอ้โห อืม อร่อยครับ อือหือ อืมเนื้อทั้งนุ่มเลยนะ อื้อหือ อื้อหือเนื้อไก่เนี่ยโคตรนุ่มเลยนะครับ อื้อหือ โคตรอร่อย อืม นี่นะครับ ปูอัดนะครับ อืม อร่อยว่ะ <laughs> อืม ผมไม่ได้กินแบบนี้นานแล้วนะเพื่อนๆ มากินอีกทีก็ อร่อยอ่ะ อืม นี่ครับ ผักเน้นๆ อืม ข้าวด้วยฮะ ขาดข้าวไม่ได้ <laughs> อือหือ อืม อืม อร่อยฮะ อืมหืม อืม สุดจริงครับ อืม นี่ เดี๋ยวดูขานะครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ดูช้อน ขาไก่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ ราดนะครับ ราดน้ำจิ้มนะฮะ น้ำจิ้มมาเป็นน้ำ นี่แบบนี้เลย ราดลงไป โอ้โห สุดครับ เพื่อนๆ อื้อหือ โอ้โห เต็มคำอ่ะโอ้ อื้อหือ สุดจริงครับอ๋ออร่อยครับ อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆ นี่ยำสลัดนะครับ อืม สุดจริง เดี๋ยวเอาสักรอบดิ ใครแชทมานะครับเพื่อนๆ มันไม่มีตะเกียบนะครับ <laughs> เขาไม่แถมตะเกียบให้ ที่จริงแล้วผมลืมถามเอาตะเกียบนะครับ นี่กินเจ๊ใกล้จะหมดละอืม อื้อหือ สุดครับอร่อยครับ อืม อืม ลองอีกคำนะครับเพื่อนๆโอ้โหสุดจริงครับโคตรอร่อยนะอื้อหือ อื้อหือ แซ่บครับ <laughs> เดี๋ยวเอาอีก เดี๋ยวเอาอีกนะ ยำ เดี๋ยวเอาสักช้อนหนึ่ง คำโตๆเลย อืม อืม โหจริงครับเพื่อนๆโอ้โหโคตรอร่อยอ่ะเออ อืม อืม อร่อยครับ อ่ะ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ